เทียบข้อมูลทั้งคู่ครับ 165, 167ครับ2เซนเมตรครับจากฝรั่งเศสครับโอ้ยถีบกระเด็นครับโอเปิดฉากแม่ัวชมพูมาแรงจริงๆครับใา่จังเาใจจริงๆครับสาบานี่ก็ประเภทเครื่องร้อนช้าครับเพราะฉะนั้นบัวชมพูจะทำไรรีบทำเลยครับพักเรื่องติดแล้วโอ้โหทั้งแทงทั้งหมัดทั้งเข่ามาเลยครับซาบเชกุยอ่ะไใบฝ้ายังไม่ถึงครับ ซาบาเดินเข้ามาครับแแบบแบบทื่อๆแบบนี้แหละครับสไตล์ของเธอเลยครับล็อกในได้ครับอ้าบัวชมพูชิงตีก่อนเปิดตัวมาดีกว่าครับบัวชมพูครับร้อนแรงกว่าครับแต่ต้องร้อน่าให้ตลอดครับเดี๋ยวซาบาเครื่องติดแล้วเดี๋ยวจะลำบากครับโอ้โหจิ้มลำตัวครับดึงจังหวะต่อยดีครับโอซาบายังยังทำอะไรบัวชมพูไม่ถนัดเลยครับ ยังความคิดคำทาครับยังไม่เจอโอ้ทนถักต่อยอีกต้องปรับเรดาร์ต้องจูนเรดาร์หน่อยครับไม่โดนครับดูครับแข่งอีกสิครับแบบนี้แข่งอีกทีครับโอมัดก็มีครับโอหน้าแดงแล้วครับสบาโอออกตัวนี่จี๊ดจาดเอียดอาร์เลยครับับชมูเร็วกว่าทุกอย่างครับตอนนี้อาวุธของับชมูเอาอาวอา เริ่มเริ่มจะมาแล้วหรือเปล่าครับหมัดของซาบาต่ร้อนเร็วก็สนุกนะครับซาบาเชกุยออกมาผ่อนบ้างครับโอ้โหดึงจังหวะเตะต่อยไม้คู่ครับบัวชมพูแหมน่ารักครับเด็กทั้งคู่ครับโอ้เตะหลุดครับหลุดทั้งคู่ขยับมาเตะโอ้โหเจอข้างขวา ดูเหมือนว่าจะช้าไปหน่อยนะครับซาบาชิกุยครับแต่กล็นี่คือสไตล์ของเธอเลยครับขอเวลาอุ่นเครื่องสักครู่ครับซาบาบอกให้โบชมพูนำไปก่อนเลยครับอ่าต้องระวังนะครับโบชมพูแหมถ้าวิ่งก็400เมตรนี่100เมตรแรกนี่สับแหลกแล้วครับโบชมพูโอ้โหบัดขวามาครับแหขกรับบอกชิงกอก่อนเลยครับ โยนเข่าขวาโอ้โหโอตอนนี้เหมือนว่าคิดได้จตยังไม่ทําไม่ค่อยได้ครับสาบาชิกุยโอ้ขณะที่บัวชมพูี่โอทาอะไรก็ดูดีครับเตะโดนนีกครับหมัดบัวชมพูโดนอ้าวโดนเหมือนกันครับบัวชมพูนะเริ่มความเป้าได้นะครับหมัดของสบาชิกุยยังมีแข้งอยู่ครับดึงหลบได้ครับอ้าวหมัดขวาครับโดนนีก โอ้โหมีตั้งศองด้วยครับซาบาหาเหมือนเดิมครับบัวชมพูครับตั้งรับแน่นๆอ้าวชักๆจะเริ่มมาถีขึ้นแล้วครับซาบาอกแข้งยังดีอยู่ครับบัวชมพูอาวุธออกเยอะขึ้นแล้วครับซาบาเชกุยครับรัดวงในตีตางคนตัดตีนี่ครับี่ทีเด็ดเลยครับบมพูรัดดีซาบาตุยท้องครับมาทุกซ้ายนะครับตัดทลำตัวครับ งัดศอ,อกเข้าไปแทงเข่าซ้ายมาแล้วครับแหมสบาเชอรกุยอ่าอ,อย่านิ่งนะครับบัวชมพูแหมสบานี่เป็นหวยเข่าด้วยครับเข้าม้าอ้าวแข่งซ้ายดีขยับไปครับสบามีศอ,อกโอ้ตอนนี้เตะนี่เริ่มไม่สะเทือนเลยครับสบาเชอรกุยเริ่มจะเดินเข้าหาแล้วครับจ้วงหมัดขวา แี่ตอนนี้หลังติดเชื่ออยู่ครับยังวนออกมาไม่ได้ครับปูชมพูสบายนี่เดินตามติดเข้าไปแข่งสายดีก็ต้องวนออกมาครับต้องวนออกมาบ้างครับอยู่มุมอับลุดอ้ยโดนเข่าครับโอ้โอ้สามสี่ทีนี้โอ้ปูชมพูเหม้มปากเลยครับโอ้โหแบบมีลำตัวน่าจะมีปัญหาแล้วครับเจอหมัดตัวนี้ลำตัวอีกแล้วว่าแล้วครับเริ่มหายใจรถต้นคอแล้วครับสบา แต่จะปักสองยังไม่มีจังหวะรับได้แข้งขวาซาบาเกี่ยวไว้โอ้มีหมัดมีหมัดมาเสริมปัดลำตัวอีกอา้าวบวกซอกกันก็ต่อยลำตัวเป็นหลักนะครับโ,โดนหมัดซ้ายหน้างายกุชมพูอยากม้ายับซ้ายโอย้ต่อยขวาลำตัว แลกกันไม่มีหยุดเลยครับโอ้ต่อยกันนี่แบบโอ้ไม่น่าเชื่อเด็ก1 5 1 6เลยครับตหลุบัชูชูโดนโอ้โหไม่ให้มีช่องว่างไม่มีช่องไฟจริงๆครับคู่นี้แลกกันตลอดครับโอ้ตั้งศอกเอาหากันอีกเว้นกันไม่เกิน5วินาทีเลยครับต้องมีใครออกอาวุธสักคนหนึ่งอยากจะออกยังไม่ออกครับกยับมาใส่ครับมีหมัดซ้ายซ้<ต>าย<อ>าลุดเอาโดนสิครับเอ้าทำไม อยู่ๆนิ่งไงครับบัวชมพูโอ้ช้าลงไปเยอะเลยครับบัวชมพูครับแต่ยังกัดฟันครับยังแข็งใจครับเอาโดนตัดลําตัวอีกแล้วแบบซ้ายโอ้ช้าลงไปครับโอ้โหรับแข้งรับบาดเยอะๆครับมีผลเลยครับบัวชมพูตอนนี้เข่าอีกแล้วเอ้าหน้าตาเยเก๋ครับบัวชมพู โอ้ยโดนข่าวโอ้ยยังไงครับยังไงครับไหวไม่ไหวครับโอ้ยโอ้ยโดนข่าวอุ๊ยระคังช่วยครับโอ้ต้องบริหารเรียวแรงตัวเองดีๆนะครับบทเรียนมีมาแล้วยกที่แล้วครับยืนรับจะเยอะแล้วมันช็อตไปเองโอ้ยซัดกันแหลงจริงครับคู่นี้เตะหลุดหลุดหลังๆเริ่มจะหลุดบ่อยครับอ่ะประกบวงในครับแอบประกบวงในนี่ก็ใช้แรงเยอะนะครับเข้ามานแข้งซ้าย เกี่ยวไว้ครับแรกวงในนะครับตอนนี้สบาเชิญกูลเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งตัวเองแล้วครับโอ้หันไปมองทีมงานครับผู้ชมเอายังไงดีครับสบาครับสบายตีหน้านิ่งๆเข้าหาครับสบาจิ้มลำตัวไปก่อนโอ้โหไตขวาสูง แห่ไต่แบบสบา,สบายๆนะครับขยับขยับแข้งขวาแลกกับมดัดโอ้โแลกกันคนละแข้งครับจับแหมเทไม่ลงครับโอ้กาดฝันบวกครับโบชมูโอ้เวลามันยังเหลืออีกเยอะเลยครับทุก้ายรับตัวครับ ก็ยังเคลื่อนไหวพลิ้วอยู่นะครับปูชมพูครับครึ่งยกแรกต่อมาดูครึ่งยกหลังครับโดนหมัดืหแหมแข้งก็ดีอยู่ครับปูชมพูแผลแต่ว่าไม่กล้าเข้าปะทะแล้วนะครับรอตั้งรับอย่างเดียวครับโอ้ซาบาค่อยๆต้อนเข้าไปครับ <S <S บังเอาไว้ค่อยๆเก็บอาวุธหลุดโดนบัวชมพู กันที่เรียนไปเลยครับยกแรกนี่เครื่องร้อนช้าทําอะไรรีบทําเลยครับปวชมพูแล้วปลายมันก็อย่างนี้เลยครับเอาชัดโอ้ยไต่เข้าเต็มหน้าครับแข็งใจมาครับทั้งแข้งทั้งมัดจิ้มลําตัวอีกครับโอ้นาทีสุดท้ายเนี่ยครับใครจะเข้าป้ายครับสาบาวันนี้ก็ละเอียดนะครับไม่บุมบ่ามดูครับผมแทาทีเหตุการของปูชมพูไม่ได้รีบร้อนเข้าไปทําครับลุยอีกแล้วครับปูชมพู ข่งใจไต่ขวามาครับโดนจับแล้วก็หวดคืนนีครับโอ้ยแข่งขาดูโอ้ยโดนเตะแล้วดูแลยกหน้าตจไม่ค่อยไหวแล้วสมบาไม่เล่ครับวันนี้ละเอียดเหลือเกินหลุดครับแข่งใจไต่ขวาเข็นโอ้ยอ่าอ ชุดสุดท้ายครับเอาโดดอีกเอา้าชมพูโอ้โหอาการไม่ดีครับ้แล้วก็เป็นสาวฝรั่งเศสครับสบาเชกุยมีรอยยิ้มมาเล็กๆแล้วครับขวาชายไปครับโอ้โสู้กันสนุกจริงครับซัดกันแหลกเลยครับออกอาวุธกันไม่มีหยุดนะครับ